อ้าวสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้านหาไทยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ วันนี้เรามาตอบโจทย์ลูกค้าที่ ให้การบ้านหนูมาว่าพี่ผมอยากได้ชุด spinning พกง่ายๆ แอบตกแฟนแอบตกปลาได้แฟนไม่รู้นะคะหนูแนะนำเจ้าชุดนี้นะคะชุดเดียวจบสั้นๆนะคะแค่2เนี่ยความยาวแค่2ศอก สั้นๆเลยนะคะเป็นคัน7ฟุตนะคะกาไฟ7ฟุต2ท่อนนะคะของเจ้าหมาป่ากอริลล่านะคะปี 2021 นี่ด้ามออโรราอย่างเท่นะคะไม้ก๊อกเคลือบมาแล้วนะคะนี่ไม้ก๊อกเคลือบมาแล้วทรง slim เลย มา ตามมาตามมานี่ดีไซน์สวยนะคะขนาดแค่นี้เอง เนี่ย เวลาเก็บท้ายรถสบายใจค่ะชุดนี้หนูบอกเลยนะคะไม่มีใครรู้นะคะบางทีเก็บจนลืมนะคะเวลาเราไปถึงหมายอยากจะตกตรงไหนก็ตกได้นะคะที่จัดให้เป็นคัน7ฟุตเนี่ยเพราะว่ามันจะตอบโจทย์กรณีที่ลูกค้ายังไม่มีชุดอุปกรณ์เลยแล้วอยากจะมีสักชุดหนึ่งที่แบบเอาไว้ท้ายรถเฮ้ยไปบางแสนอยากตกทะเลก็ เจอที่ปุ๊บก็เอามาประกอบนะคะ เกี่ยวหมึกสดก็ตกได้แล้วเพราะว่าเจ้าชุดเนี้ย ประกบคู่กับรอก Pioneer CEO นะคะเบอร์ 4,000 นะคะตัวมันไม่ใหญ่นะเป็นเบอร์ 4,000 ข้อดีว่ามันประกบคู่กับคัน7ฟุตเนี่ยมันก็จะทำให้เราจุสายได้เพียงพอต่อการใช้งานนะคะอันนี้เขาแถมสาย PE ให้นะคะ200 เมตรเหลือๆนะคะ คุ้มมากนะหนูบอกเลยรอกสลับเปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้นะคะ สลับได้นะคะหนูจัดโปรแค่20ชุดเท่านั้นนะคะเพราะว่าจำนวนจำกัดนะคะ ไหนๆจะเปิดประเทศกันแล้วนะคะก็มีติดไว้นะคะอยากจะไปท่องเที่ยวตกปลาไปเป็นครอบครัวก็จัดด่วนนะคะอยากจะเอาไปตกสวายไซส์กลางนะคะก็เล่นได้นะคะนี่ เดี๋ยวนะจับตรงๆนิดนึงนี่เหนียวสะใจนะคะ ให้ได้แอคนี้เลยนะคะ พกพาไปไหนมาไหนง่าย ข้อดีของคันแนวนี้ก็คือมันสามารถตกได้ทั้งงานสวายนะคะงานสวายไซส์เล็กพวกไซส์6โล7โลหรือใหญ่กว่านั้นก็ยังเล่นได้นะคะปลานิลปลาดุกสบายอยู่แล้วข้อดีที่หนูจัดเป็นคู่กับประกบคู่กับเจ้ารอกตัวเนี้ยหนึ่งคือเขาแถมสาย PE มาให้แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มอีก500 บาท แล้วสองคือคันเบ็ดเนี่ยด้ามเขาทำทรงมาสวยแล้วเคลือบด้ามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคือมันตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะสำหรับเหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบเฮ้ยอยากจะเอาไปเกี่ยวเหยื่อสดก็เล่นได้จะเอาไปตีเหยื่อปลอมชะโดพวกไซส์ใหญ่หน่อยก็ยังตีได้นะคะแล้วก็ตีสวายหน้าดินก็เล่นได้นะคะหนูก็เลย จัดเป็นเจ้าตัวนี้ให้นะคะกับคันกอริล่าชุดคันกอริล่า7ฟุตนะคะ weight เขาคือ12 25นะคะเด้งเด้ง เด้งเด้งแต่เหนียวนะคะตีไกลตีไกลพอมาประกบคู่กับรอก Pioneer CEO เบอร์ 4,000 เนี่ยก็จะสวยมากหนูจัดโปรโมชั่นนะคะแค่20ชุดเท่านั้นนะคะ 1,790 บาทไปเลยต่อชุดเลยนะคะ แนะนำให้รีบเก็บนะคะเพราะว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะคุ้มสุดคุ้มนะคะมีแค่20ชุดเท่านั้นนะคะของงัดอีกสักทีแล้วเราก็จะรีบไปกันแล้วนะคะขอลาไปณที่นี้กับเจ้าชุดหมาป่า อย่าถอยไปนิดนึง มือกล้องมือใหม่นะคะ ก็อาจจะแบบโฟกัสหลุดนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังงัดได้สะใจเหมือนเดิมนะคะ นี่ โอเคจ้า หวังว่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่น้องๆ หนูๆ ที่แบบเฮ้ยยังตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ว่าผมจะเริ่มจากอะไรนะคะ แต่ไม่อยากเหมือนแบบเล่นไฟเบอร์มาเยอะแล้ว อยากจะได้ชุดดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ยังไม่อยากโดนแบบ professional ชุด3-4 พันพี่ก็เข้าใจนะคะ แนะนำให้จัดเจ้าชุดนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่หนูเอาไว้ให้ญาติๆกันนะคะ ที่แบบเพื่อนๆไปตกปลาเนี่ยพากันไปเยอะๆเนี่ยก็จัดชุดอย่างนี้ให้เขานะคะไปตกบางปะกงก็หย่อนได้เอี่ยวกุ้งสดหย่อนได้เลย แล้วก็งัดงัดงัดเล่นอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปกอสายเขาด้วยนะ โอเคจ้าฝากไว้อีกชุดหนึ่งนะคะ ด่วนๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ